สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันเช่นเคยครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า วันนี้เรามารับชมการ ซ่อมแอร์ของ MG3 ครับรุ่น 2 ครับ อาการที่เข้ามาวันนี้ลูกค้าบอกว่าก่อนหน้านี้ได้เข้าไปเช็ค อีกร้านหนึ่งมาแล้วปรากฏว่าไม่เจอจุดรั่วครับ ทางร้านก็ได้ vacuum เติมยาให้ก็ปรากฏว่าใช้ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับแอร์ก็ไม่เย็นแล้ว ลูกค้าก็เลยหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตครับก็เลย โทรสอบถาม เข้ามาทางร้านครับก็ได้ขับเข้ามาให้เราเช็คครับ ก็เราก็ เช็คเบื้องต้นแล้วเราเจอจุดบริเวณแผงรังผึ้งแอร์ครับมีคราบน้ำมันเกาะอยู่ เราเลยได้ทำการถอดรื้อออกมาเช็คตรวจจุดรั่วซึมดูครับ ก็อันนี้คือสภาพที่เราถอดออกมาครับ มาดูจุดรั่วครับแผงแอร์ที่รั่วนะครับ ก็นี่ครับคือแผงรังผึ้งแอร์ครับจุดรั่วบริเวณนี้ครับ นี่ครับบริเวณที่ฟองอากาศ ที่ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยครับ คือจุดรั่วซึม ครับ ก็แผงรังผึ้งแอร์เสื่อมสภาพครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแผงรังผึ้งแอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ก็ขั้นตอนในการฉีดล้างทำความสะอาดแผงฟินคอยล์หม้อน้ำให้ลูกค้าครับ ก็มาดูแผงแอร์ที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็นี่คือแผงใหม่ครับก็เป็นงานนำเข้าครับ ก็ใช้ได้ครับ มาตรฐานดีครับมีรับประกันให้อันนี้คือแผงเดิมที่รั่วซึมครับ ก็ขั้นตอนในการใส่แผงกลับคืนครับ อยู่ในช่วงขั้นตอนการประกอบกันชนกลับคืนครับ ก็เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแผงแอร์แล้วก็ตอนนี้เราใส่กันชนเข้าไปเรียบร้อย ตอนนี้เรา vacuum เติมยาเรียบร้อยแล้วครับมาดูค่าเกจครับ ก็ค่าเกจฝั่ง low ก็ประมาณ 30 ครับ ฝั่ง high ก็ประมาณ 180 ครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ก็แก้ปัญหาจุดรั่วซึมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องครับ หน้าห้องแอร์ครับ ก็ประมาณ 6.3 ครับ ก็เย็นใช้ได้ครับ ก็เรียบร้อยครับ MG3 รุ่น 2 ครับ ปี 2019 ครับ ถอดรื้อเปลี่ยนแผงรังผึ้งแอร์ใหม่ครับ เนื่องจากว่าแผงรังผึ้งแอร์รั่วเสื่อมสภาพครับ ก็ลูกค้าก็ได้ไปทำมาหลายที่ก็ไม่จบครับ ก็ได้ขับรถมาหาเรา เราก็จัดการแก้ไขให้เรียบร้อยครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีรถแล้วแอร์ไม่เย็นก็สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ ก็หรือไม่ก็นำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าวิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม